สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็สมาชิกกลุ่มที่รักทุกคนนะคะ วันนี้ Yajaa ก็จะมา เล่าคุณสมบัติแล้วก็ส่วนประกอบของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือน้ำส้มวิตามินซี 200% นั่นเองว่าเขามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เขามีประโยชน์แล้วก็มีคุณสมบัติแล้วก็จำเป็นอะไรต่อตัวเราด้วยนะคะ เดี๋ยวยาจะมาผสมให้ดูเลยนะคะว่าวิธีการผสมของเขาง่ายนิดเดียวนะคะ เพียงแค่เรามีน้ำสะอาดนะคะ 1 แก้วเท่านั้นนะคะ ขอให้เป็นน้ำเย็นหรือไม่ก็น้ำอุณหภูมิปกตินะคะ แล้วก็เทเจ้าตัววิตามินซี 200% ตัวนี้ผสมเข้าไปในน้ำได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็คนให้ละลายนิดนึงนะคะ ให้ละลายนิดนึง เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ได้น้ำส้มแท้หรือว่าวิตามินซีจำนวน 200% ให้เราได้ดื่มทุกๆวันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่มันพิเศษแล้วก็เหนือกว่าวิตามินซีอย่างอื่นในตรงนี้เดี๋ยวยาจะเล่าให้ฟังนะว่าเขามีองค์ประกอบสำคัญอะไรนะคะ ตัวแรกเลยนะคะที่ทุกท่านจะได้หลังจากการดื่มวิตามินซีหรือว่าน้ำส้มตัวนี้นะคะ ทุกท่านจะได้วิตามินซี 200% นะคะ มีความเข้มข้นสูงมากนะคะ แล้วก็ยังมีโฟเลตที่ช่วยบำรุงเลือดด้วย รวมไปถึงนะคะ วิตามิน B1 B2 B6 B12 เป็นไฮวิตามินนะคะ ก็คือวิตามินสูงมาก แล้วก็ยังมีวิตามินดีสูงด้วย คือดื่มแล้วไม่ต้องไปยืนตากแดดนะคะ สามารถที่จะดูดซึมแล้วก็ทำงานได้ทันที แล้วก็ยังมีซิงค์สังกะสีด้วยนะคะ รวมไปถึงไนอะซินและกรดแพนโททีนิกสูงด้วยนะคะ ฉะนั้น เหนือสิ่งอื่นใดนะคะสำหรับเจ้าตัววิตามินซี 200% นี้นะคะ เราจะได้ประโยชน์แล้วก็คุณสมบัติครบถ้วนนะคะ ทั้งวิตามินซีที่เข้มข้นถึง 200% นะคะ และที่ดียิ่งกว่านั้นนะคะ คนที่เป็นเบาหวาน คนที่ควบคุมน้ำตาลหรือว่าคุมแคลอรี่ก็สามารถดื่มได้นะคะ สามารถดื่มได้เพราะว่าแต่ละซองนะคะจะให้พลังงานเพียงแค่ 10 แคลอรี่เท่านั้นนะคะ 1 กล่องนะคะมีทั้งหมด 20 ซองนะคะ ในราคาที่ 460 บาท แต่สำหรับเพื่อนๆในที่นี้นะคะ หรือว่าเพื่อนที่เป็นสมาชิก member ก็คืออยู่ที่ราคา 345 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติในคลิปที่ 2 กันนะคะ